สวัสดีค่ะพี่น้องสาวๆผิวเข้มทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับน้ำ Namiizz Nam อีกแล้ว เย่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็มากับหน้าสดอีกเช่นเคยนะคะ หลายๆคน
ก็คงจะรู้ดีว่าปัญหาสภาพหน้าของน้ำนะคะที่มีอยู่
ในทุกๆวันทุกๆคลิปที่เราติดตามกันมาก็เลยก็คือจะเป็นรอยดำจากสิวนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็รอยสิวค่อนข้างจางลงไปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะ ให้ดูจากเมื่อก่อนนะคะ อันนี้ก็จะจะเป็นสภาพของเมื่อก่อนที่แบบว่าโอ้โหรอยสิวแบบแน่นมากนะคะ เพราะว่าน้ำเกิดจากการที่น้ำเนี่ยแพ้นะคะสกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นสิวอุดตันขึ้นเต็มแก้มเลยนะคะ ก็รักษาอยู่นานนะคะ ก็คือแบบทั้งไปกดสิวออกนะคะแล้วหลังจากที่กดสิวออกเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการรักษารอยดำนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำก็รักษามาเรื่อยๆนะคะ จนไปเจอซึ่งก็คือคุณพี่ Dragon Blood นะคะ เป็น Scar Gel จาก Puricas นั่นเองนะคะ ก็ได้มาทดลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้รอยดำเราก็จางลงไวขึ้นจริงๆนะคะน้ำก็มา review ให้ดูแล้วกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแล้วกันนะว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นแบบตอนเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเริ่มตั้งแต่วันแรกที่แบบได้ทดลองใช้เลยแล้วกันนะคะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า หลังจากที่เราใช้คุณพี่คนนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงอันนี้
ก็คือหน้าที่แบบว่าโอ้โห มีรอยอะไรต่างๆนะจ๊ะ
ซึ่งวิธีการใช้นะคะน้ำจะใช้เป็นขั้นตอนแรกนะคะในการที่หลังจากที่เราอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะใช้ ลงตัวนี้ก่อนเลยนะคะแล้วก็จากนั้นก็ลงสกินแคร์ใดๆเป็นปกติเลยนะคะ
อันนี้ก็เพิ่งแบบว่าล้างหน้ามานะคะ ก็จะใช้คุณพี่คนนี้นะคะ บีบมา สีก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้
ก็จะทาลงไปบริเวณที่เรามีปัญหานั่นเองนะคะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะ หน้าน้ำเนี่ยก็คือมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตอนนี้ก็ถามว่าพอใจขนาดนั้นไหมก็ยังนะคะ ก็จะยังรักษาไปเรื่อยๆถามว่าตอนนี้ก็โอเคไหมก็โอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ ก็มาเป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งของเรานะคะ
Puricas นะคะ Dragon Blood ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมมาจากสารสกัด Dragon Blood
คือเขาเป็นมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการสมานแผลนั่นเองใครที่มีสิวหรือว่าเพิ่งไปกดสิวไปบีบสิวต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้คุณพี่คนนี้ทาเข้าไปได้เขาก็สามารถช่วยสมานแผลช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวให้เราได้นั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็น item ที่ ตามหามาเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราก็มีปัญหาเรื่องสิวอะไรเงี้ย อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เราแพ้อะไรแบบต่างๆนะ
ก็ที่สิวเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะคือเป็นสิวประจำเดือนนะคะที่ขึ้นมาตอนนี้ก็คือหายเรียบร้อยแล้วเรามีตัวช่วยดีๆเราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองอ่ะเขาก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษคือเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบนน้ำหอมต่างๆที่ทำให้เกิดการแพ้เพราะผิวน้ำเองเนี่ยแพ้ง่ายมากๆนะคะก็คิดว่าสาวๆคนไหนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็อยากได้ในช่วยอยากได้ตัวช่วยในเรื่องของการลดรอยดำจากสิวนะคะคุณพี่คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ
แล้วก็มาทดลองใช้วันนี้ก็มาเมาท์มอยให้ฟังเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้แล้วหน้าเราแบบมันดีขึ้นเราก็เลยอยากจะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะโอเคเราก็
เห็นประสิทธิภาพเขาไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันแล้วกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะวันนี้ก็มากับแบบว่าเป็นลุคดูเป็นสาวหวานนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อินกับอะไรหวานๆมากเลยนะคะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยหลังจากหลังจากที่เมื่อกี้เราก็ไปลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยนะคะ
เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยก็เดี๋ยวขอลงเป็นไพรเมอร์ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้
ลงรองพื้นต่อกันเลย
ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป
ลิปสติกนะคะมาเป็นตัวแบบว่าในการลงสีแก้มสีตาอะไรอย่างเงี้ยโดยการที่เราจะต้องลงก่อน
จะลงแป้งนะคะก็จะใช้เป็นของ วาย เอส แอล นะคะมาทำเป็นแบบว่าแก้มนะ
คือสีเขาติดดีมากเลยอะ
ด้วยแป้งฝุ่นนะคะจาก Three ทาดานะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปทำผมอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุควันนี้ก็แต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะก็คือลิปสติกแท่งเดียวนะคะจบเลยทั้งหน้าทั้งตาทั้งปากนะคะก็มาแต่งหน้าให้ดูแล้วก็มา review ให้ดูสำหรับคุณพี่คนนี้นะคะ Puricas Dragon's Blood Scar Gel ตัวลดรอยดำรอยแดงจากสิวที่มาเป็นตัวช่วยของน้ำในการที่ช่วยแบบลดรอยดำรอยแดงจากสิวของน้ำนะคะก็สาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะลองใช้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ Facebook Fanpage นะคะของ Puricas หรือว่าตามร้านบูธหรือว่าวัตสันได้ทุกสาขาเลยนะคะในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้ำด้วยละกันตอนนี้ก็ยังคงรักษาต่อไปนะคะก็อยากหน้าหายเหมือนกันนะคะ <laughs> โอเคครั้งหน้าจะมา how to หรือว่ามา review อะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย